เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก Eastern Economic Corridor หรือ อี อี ซี ด้วยขนาดพื้นที่ ห้าพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร มุ่งเน้นการพัฒนา สาม พื้นที่จังหวัดในภาคตะวันออก จังหวัดระยอง ชลบุรี และฉะเชิงเทรา ปัจจัยบวกทางตรงที่ผลักดันให้ทุนทั้งในและต่างประเทศมุ่งตรงไปยังพื้นที่เขตเศรษฐกิจแห่งนี้ และยังผลักดันให้หัวเมืองใหญ่ได้รับความสนใจในด้านการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานหลายด้าน โดยเฉพาะการเติบโตของพัทยา เมืองต้นแบบทางคมนาคมพร้อมปูทางสู่เมืองเศรษฐกิจแห่งอนาคตของภาคตะวันออก
อี อี ซี เนี่ยมันเป็นการลงเม็ดเงินที่ค่อนข้างมหาศาล แล้วก็ในบริเวณรอบๆพัทยาเนี่ยมีการลงทุนของทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนปตทที่ไปลงทุน Smart City ที่วังจันทร์วัลเล่นะครับ แล้วก็ตรงส่วนของศรีราชาก็มีการลงทุนในส่วนของ อี อี ซี ค่อนข้างเยอะไทยบริดจ์เชื่อมจากชลบุรีไปเพชรบุรี คือแบบลากผ่านอ่าวไทยมาเลย ตรงอ่าวไทยเนี่ยมันลึกแค่ ยี่สิบ เมตรเอง เพราะฉะนั้นมันจะทำสะพานให้รถวิ่งตัดจากทางขวามาตรงเข้าภาคใต้ได้เลย เดี๋ยวมันจะมีแลนบริดจ์ที่เชื่อมตรงตรงคอคอดกระ พอเรามาจากทาง อี อี ซี ไปเพชรบุรี แล้วมันก็จะ cross ข้ามไปทางอันดามันได้เลยอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นพัทยาเนี่ยมันจะเป็นตรงกลางของการลงทุน อาจจะเป็นนิยามในส่วนของ Future City of New Economy เมืองแห่งอนาคตในด้านเศรษฐกิจใหม่ ทุกอย่างเนี่ยมันจะมีการลงทุน มันจะมีการจ้างงานตรงแถวแถวนี้ เป็นขุมทองของสตาร์ทอัพในการที่จะให้คนรุ่นใหม่เนี่ยมีการมาแชร์ไอเดียมาพัฒนาไอเดียในอนาคตเพื่อที่จะต่อกรกับประเทศต่างๆ ในรอบๆเราที่เขามีการพัฒนาไปค่อนข้างไกล ตรงนี้เราอาจจะอาจจะช้าไปบ้าง เพราะว่าเราอาจจะมีปัญหาในส่วนของการเมืองการปกครองของเรานะครับ แต่คิดว่าในอนาคตเนี่ยก็ประเทศไทยเนี่ยมีคนเก่งเยอะนะครับ เราจะต้องไปถึงจุดจุดนั้นได้แน่นอนครับ